สวัสดีครับผมในคลิปนี้นะครับก็อยู่ใน Discord นะฮะผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนเจ้ารูปโปรไฟล์ของเพื่อนๆตรงมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับผม เจ้ารูปตรงนี้เลย วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่ Discord ของเพื่อนๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้สังเกตตรงปุ่มซ้ายล่างตรงนี้นะครับจะมีรูปฟันเฟืองอยู่นะครับให้จิ้มไป1ที และมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ในทางด้านซ้ายมือนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่บัญชีของฉันนะครับหรือ My Account นะครับ และทางด้านขวาเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่เลยให้เพื่อนๆกดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราได้เลยครับผม จากนั้นนะครับก็เลือกรูปโปรไฟล์ที่เพื่อนๆต้องการจะใช้ได้เลยครับ แล้วก็กดปุ่ม Open ขึ้นมาได้เลย และมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถซูมแล้วก็เลื่อนรูปตามที่เราต้องการได้เลยครับถ้าเกิดพอใจเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดปุ่มที่มุมขวาล่างตรงนี้ด้วยนะครับผมที่เป็นปุ่มฟ้าๆคำว่าใช่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อมันมาถึงตรงนี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดไปที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงตรงมุมขวาล่างอีกทีครับผม เพียงเท่านี้นะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้รูปโปรไฟล์ของเพื่อนๆก็จะถูกเปลี่ยนไปแล้วครับผมโอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ